สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะลินจะมาพูดเกี่ยวกับแนวรับแนวต้าน Forex ว่าคืออะไร เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ราคากราฟที่เทรดเดอร์ค่ะควรทำความเข้าใจก่อนเทรดเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เนื่องจากการวิเคราะห์ราคากราฟอะค่ะหลายๆกลยุทธ์มักก็จะใช้แนวรับแนวต้านเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์จาก trend line วิเคราะห์กราฟจากแนวโน้มค่ะ และก็วิเคราะห์กราฟราคาจาก Divergence ค่ะ และอื่นๆอีกมากมายเลย รวมไปถึง indicator หลายๆตัวหลักๆอะค่ะ ก็จะใช้แนวรับแนวต้านในการวิเคราะห์อะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ indicator ค่ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านของ Forex ดีกว่าค่ะ โอเคเลย เรามาดูความหมายของแนวรับแนวต้านกันดีกว่า ความหมายของแนวรับแนวต้านนะคะ ความหมายก็ตรงตามชื่อเลย เป็นโซนราคาที่ไม่สามารถผ่านไปได้ค่ะ ถ้าพูดถึงแนวรับอะค่ะ ก็คือราคาที่ไม่สามารถทะลุลงมาได้ ถ้าเป็นแนวต้านนะคะ ก็คือราคาที่ไม่สามารถทะลุขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ อ่านถึงตรงนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังสับสนมึนงงอยู่กับที่ลินอธิบายอยู่นะคะ เดี๋ยวลินนะคะจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าแต่ละโซนนะคะมันเป็นยังไงและคืออะไรค่ะ เรามาดูแนวรับกันดีกว่านะคะ ว่าแนวรับคืออะไร แนวรับอะค่ะคือจุดที่ราคามาถึงแล้วไม่สามารถทะลุลงมาได้ค่ะ ตามตัวอย่างภาพที่ลินขึ้นไว้ได้เลย เห็นไหมคะว่าเอ่อจากโซนแนวรับอะค่ะคือโซนสีฟ้า เห็นได้ว่าเมื่อราคาลงมาถึงโซนสีฟ้าค่ะ ราคาก็ไม่สามารถทะลุมาได้ มีหลายครั้งที่ราคาค่ะ พยายามจะแตะโซนสีฟ้า แต่ก็ไม่สามารถทะลุลงไปได้ค่ะ ทำให้เราเรียกจุดนี้ว่าแนวรับที่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ และโดยทั่วไปแล้วอะค่ะ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะพยายามเข้าไม้ buy อะค่ะ เมื่อราคามันถึงแนวรับ โดยเฉพาะแนวรับที่แข็งแกร่งค่ะ และก็จะตั้ง เอส แอล เผื่อไว้หลังแนวรับเพื่อเป็นแผนสำรองค่ะ แล้วทำไมถึงมีแนวรับเกิดขึ้น เพราะมีการผลักดันนะคะจากนักลงทุนส่วนหนึ่งอะค่ะไม่ให้ราคาลงมาต่ำกว่านี้ เนื่องจากนักลงทุนนะคะอาจจะมองว่าราคานี้ค่ะก็ถูกมากแล้ว จึงทำให้มีแรงซื้อเข้ามาสู้ค่ะ เมื่อแรงซื้อชนะแรงขายอะค่ะ ก็จะทำให้ราคาดีดตัวขึ้นไปนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวลีนะคะจะยกตัวอย่างให้ได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ เช่นนาย เอ ค่ะ ซื้อที่ดินมาในราคาหนึ่งล้านบาท ผ่านไปหนึ่งปีที่ดินที่ติดติดกับที่นาย เอ ซื้อค่ะ ราคาเหลือ ห้าแสน บาท ถ้ามองในมุมธุรกิจอะค่ะ หรือนักลงทุน เออนาย เอ ค่ะ ก็จะคิดว่าราคาตอนนี้ค่ะ มันถูกจังเลย เลยซื้อไว้ทำกำไรดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ทำเลมันก็ดีไม่น้อย นี่ก็เป็นที่มาของแรงซื้อ เพราะว่ามีนักลงทุนส่วนใหญ่ค่ะ มองว่ามันถูกเกินไป จึงอยากซื้อเก็บไว้เก็งราคาในอนาคตค่ะ จึงทำให้มีแรงซื้อมาดันราคาไว้นั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าแนวรับอะค่ะ ราคามันจะผ่านไปไม่ได้นะคะ อย่างที่ลินอธิบายไปก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าสาเหตุที่เกิดแนวรับอะค่ะ เกิดขึ้นมาจากอะไร เนื่องจากการผลักดันจากนักลงทุนส่วนหนึ่งไม่ให้ราคามันลงมาต่ำกว่านี้ เนื่องจากว่านักลงทุนมองว่ามันต่ำแล้ว เมื่อแรงซื้อชนะแรงขายอะค่ะ อาจจะทำให้ราคาค่ะดีดกลับตัวขึ้นไปได้ แต่ถ้าแรงซื้อไม่สามารถเอาชนะแรงขายได้ค่ะ ราคาก็จะทะลุแนวรับในที่สุดค่ะ ตามภาพที่ลินเอาขึ้นไว้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า เอ่อ แนวรับอะค่ะ ราคาก็จะทะลุลงมาเลย ต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วแนวต้านคืออะไร แนวต้านนะคะ คือจุดราคาที่มาถึงแล้วไม่สามารถทะลุขึ้นไปต่อได้ ตามภาพที่ลินขึ้นไว้เลย เห็นไหมคะว่า จากโซนแนวต้านนะคะ คือโซนสีฟ้าที่ลินทำกรอบไว้ จะเห็นได้ว่าเมื่อราคาขึ้นไปถึงโซนสีฟ้าแล้วอะค่ะ ราคาก็จะไม่สามารถทะลุขึ้นต่อไปได้ แล้วก็มีหลายครั้งแล้วที่ราคาค่ะ พยายามจะไปแตะโซนสีฟ้า แต่ก็ไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ ทำให้เราเรียกจุดนี้ว่าแนวต้านที่แข็งแกร่งค่ะ และโดยทั่วไปแล้วอะค่ะ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะพยายามเข้าไม้ sell เมื่อราคาถึงแนวต้าน โดยเฉพาะแนวต้านที่แข็งแกร่งค่ะ และก็จะตั้ง stop loss เผื่อไว้หลังแนวต้านเพื่อเป็นแผนสำรองค่ะ แล้วทำไมถึงมีราคาแนวต้านเกิดขึ้น ก็เพราะว่ามีการผลักดันจากนักลงทุนส่วนหนึ่งค่ะ ไม่ให้ราคาสูงขึ้นไปกว่านี้ เนื่องจากนักลงทุนนะคะ มองว่าราคาตอนนี้ค่ะ ก็แพงมากเกินพอแล้ว จึงทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่อะค่ะ มีการเทขายเมื่อราคาอยู่ในโซนแนวรับ ก็จะมีแรงขายอะค่ะ ชนะแรงซื้อ จึงถึงตอนนี้ค่ะ ก็เลยจะทำให้ราคาค่ะ ตกลงมา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณซื้อที่ดินมาหนึ่งล้านบาท ผ่านไปหนึ่งปี ที่ดินนะคะขึ้นเป็นสองล้าน ถ้าในมุมมองนักธุรกิจในลงทุนนะคะ เออ คุณอาจจะมองว่าแบบราคาตอนนี้ค่ะ มันแพงขึ้นแล้ว แล้วก็จะขายเอากำไรดีกว่า นี่ก็เลยเป็นที่มาของการแรงขายอะค่ะ เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่อะค่ะ เขามองว่ามันอะค่ะ แพงเกินไปจนอยากจะขายทำกำไรแล้ว จึงมีแรงขายออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ ก็เลยทำให้กราฟอะค่ะ มันดิ่งลงนั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ทุกแนวต้านนะคะ ที่ราคาจะไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ อย่างที่ลินอธิบายก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าสาเหตุที่เกิดจากแนวต้านเกิดขึ้นจากอะไร ก็คือมีการผลักดันจากนักลงทุนส่วนหนึ่งไม่ให้ราคาขึ้นไปสูงมากกว่านี้ เนื่องจากนักลงทุนนะคะ อาจจะมองว่าราคานี้ค่ะ มันก็แพงมากเกินพอแล้ว จึงทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่อะค่ะ มีการเอ่อเทขายราคาเมื่ออยู่ในโซนแนวรับค่ะ เมื่อมีแรงขายซื้อชนะแรงซื้ออะค่ะ ก็จะทำให้ราคาตกลงมา แต่ถ้าแรงขายไม่สามารถชนะแรงซื้อได้ ราคาค่ะ ก็จะทะลุแนวต้านขึ้นไปเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นตามภาพเลยว่า เห็นไหมคะว่ากราฟอะค่ะ มันก็จะพุ่งขึ้นเลย โอเคเลยค่ะ วันนี้ค่ะก็พอแค่นี้นะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้อะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนอะค่ะ อยากคุยส่วนตัวกับลินทักไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ ลินนะคะมีกลุ่มสอนเทรดฟรีสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย แล้วก็ยังจะมีกลุ่มนำเทรดให้ฟรีอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ลินด้วยนะคะ